สิ่งที่ได้รับก็คือเราได้มองเห็นบทบาทของตัวเองมากขึ้นว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ถ่ายทอด ในเรื่องของความรู้เนี่ยจากเมื่อก่อนหรือปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่เราจะใช้ก็คือว่าเราเอาประสบการณ์จริงที่เราได้ไปเรียนรู้ มานะครับ แล้วก็เอาความคิดของเราเนี่ยไปใส่ให้กับผู้เรียนกับน้องๆว่าเขาต้องทำเหมือนที่เราได้ทำมา เพื่อให้ผลมันเกิดอย่างที่เราได้รับ พอเรามาได้จับจุดจริงๆว่าบางทีเราคิดเยอะเกิน เราคิดมากไปก็เอ๊ะเราคาดหวังเยอะจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดกับการเป็นวิทยากรว่าเอ๊ะทำไมผลมันไม่เกิดอย่างที่เราตั้งใจไว้ พอได้มาตรงนี้เราก็ได้เปลี่ยนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันหลงทางไปนิดนึง คือไม่ถึงกับผิดแต่มันแค่ หลงประเด็นออกนอกลู่นอกทางไปนิดนึง ก็เลยสิ่งที่คิดจะเอาไปใช้ก็คือว่า เราให้ผู้เรียนเนี่ยเป็น center โดยที่เราจะมีกิจกรรมหรือมีวิธีการยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นมากกว่า เราเป็นเพียงแค่ อำนวยความสะดวกให้เขา เพื่อให้เขาได้ระดมความคิดสิ่งที่เขาคิดทำอย่างไรให้เขามันออกมามากที่สุด แล้วเราก็ประคับประคองในสิ่งที่เขาทำไป นะครับ ชอบหลาย ๆ เรื่องนะครับ ชอบเทคนิคกับคำพูดที่มันพูดแล้วมันรู้สึก มันใช่คำพูดของอาจารย์เนี่ยคือมันจะโดน เพราะบางทีเราตั้งใจที่จะมาที่นี่เพื่ออยากจะรู้ว่า มันคืออะไร คือการเป็นวิทยากรภายในมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ คืออยากได้ประสบการณ์จากที่อื่นบ้าง เพราะไอ้ประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากที่อื่นมาด้วย แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์กับงานของเราด้วยเนี่ย มันยังถือว่ามันแค่นิดเดียว แต่พอมาได้แบบนี้เรารู้สึกว่าความคิดเรามันกว้างขึ้นขยายมากขึ้น แล้วก็ทำให้รู้ว่าบทบาทที่เราเป็นอยู่มันต้องรู้อีกเยอะ แค่นี้ครับ